เอาดิโอเค perfect dodge ออกมาแล้วขอเตะเตะอุ้ยแล้วมันได้ perfect dodge เหมือนกันนะเราโอ้โหแล้วไม่เตะสวนทีเกือบเอ้ยไม่เป็นไรเลยงั้นขอ Rider Kick ไปก่อนเลยนะเราโอเคตายไปเรียบร้อยแล้วเนาะอ้าว skill สองพี่มาเมื่อไหร่ตายนะโอ้โหแต่ว่าดันตายก่อนโอ้โหว่าจะโหลด Rider Kick ซะหน่อยเอาที่จังหวะนี้อูตะขอถีบก้านคอสักทีเดี๋ยวว่าโอ้โหอุ้ยดูดิแล้วโดนตีแทบจะไม่เข้าเลยนะเราพวกพลังป้องกันของเราค่อนข้างหนาเลยเนาะเอาแล้วจังหวะนี้ขอเต้งฮิวสักหน่อยนะโอ้โหฮิวขึ้นมาเกือบครึ่งหลอดนะครับเมื่อกี้เราบวกกับ boost บอกโคตรแรงโอ้โหแล้วเตะจังหวะนี้เฮ้ยมีแค่จะนัวไปไหนวะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยมาก่อนแล้วขอล็อกอูตะจะ dodge หรือเปล่าโอเคไม่ dodge นั้นขอถีบกันอุ้ยหายสอง เอาละครับผมก็ต้องการทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมสิบเปิดแล้ววันนี้พาทุกคนมาอยู่ในเกม onepiecebountyrush กันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมและที่ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม onepiecebountyrush กันวันนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวตัวละครนะเนาะนั่นคือตัวละครอย่างซันจิร่างเอ็กเฮดตัวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครเขามาเนี่ยเข้ามาค่อนข้างหลายวันแล้วเนาะแต่ว่าผมเพิ่งจะได้รีวิวนะครับผมก็ขออภัยทุกคนด้วยเนาะหลายคนอาจจะเห็นจากช่องอื่นไปแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเราก็มาลองดูของช่องผมกันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีอยู่แค่เวลหกสิบนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะเอาไปเกาะอีเวนต์แดกเอาเนาะสำหรับตัวละครอย่างซันจิตัวนี้ผมคิดว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดสำหรับซันจิแล้วนะผมคิดว่ามันเก่งกว่าไอ้ร่างบุกถล่มโอริกาชิมะอีกนะครับผมเพราะตัวละครเขาเนี่ยค่อนข้างกันธงเหนียวแล้วก็มีแบบไม่รู้ดิเพราะมันกันธงเหนียวแล้วก็ damage ก็ยังแรงอีกด้วยนะครับสำหรับซันจิตัวนี้เนาะซันจิไอ้ร่างบุกโอริกาชิมะเนี่ยจะว่ามันแรงไหมมันก็มันก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับสำหรับผมเนาะคือแบบมันเอาไว้แก้แค่บางตัวส่วนที่เหลือก็แพ้เขาแทบจะหมดเลยนะครับซึ่งตัวนี้มันผมคิดว่ามันเก่งที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับร่างซันจิทุกร่างอะเนาะแล้วยังดูโมเดลอย่างเท่เลยนะเรายืนเอ่อยืนควักกระเป๋าเอ้ยยืนล้วงกระเป๋าอย่างเท่เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะเอาไปรีวิวในอีเวนต์นะครับสำหรับสกุล skill อะไรก็จะอัพเป็น level max เลยนะครับผมแต่ว่าก็จะไม่มีเหรียญนะเนาะแล้วก็มาดูกันที่ skill แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับนี่เหลือพลังแห่งความรักนะครับก็จะเป็น <laughs> นี่ก็จะเป็นอ่า skill ที่สามารถกดชาร์จได้นะครับผมตอนที่เราชาร์จเนี่ยเราจะมีลดความเสียหายถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้อ่า skill นี้มันแรงนะครับก็คือมันจะคิดความแรงตามพลังป้องกันเลยนะครับอารมณ์แบบจาบาเลยเนาะแล้วตัวละครอย่างซันจิตัวนี้พลังป้องกันสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเว้ยโอ้โหไม่จะบวกเยอะแค่ไหนนะครับและอีกอย่างคือพลังป้องกันของเขาเนี่ยสามารถเก็บ stack ได้โคตรง่ายเลยนะครับก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเลยแหละนะครับสำหรับอันต่อมานะครับผมก็จะมีผลซัดปิวด้วยเนาะแล้วก็เกิดอัตราไฟไหม้ให้กับศัตรูด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีพลังลดพลังโจมตีของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ cooldown อยู่ที่ สามสิบสี่ วิเองนะครับถือว่าใช้ได้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับแล้วก็เด้งเลือดค่อนข้างเยอะเลยเนาะสำหรับ skill นี้นะครับและการต่อมานะครับลูกถีบร้อนฉ่าระดับ rare นะครับผมก็คือจะเป็นการโดดเข้าไปถีบหน้าศัตรูนะครับผมก็คือความแรงจะคิดตามพลังป้องกันอีกแล้วเนาะแล้วก็มีผลซัดปิวด้วยนะครับอัตราการเกิดไฟไหม้เหมือนเดิมเลยนะครับตัว cooldown skill นี้จะค่อนข้างนานหน่อยนะครับก็ประมาณ สี่สิบ วินะครับตัวถ้าให้เน้น skill จริงๆเนี่ยถ้าให้ใส่เหรียญนะครับผมแนะนำว่าให้ใส่ไปที่ skill หนึ่งจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าสามารถเด้งเลือดได้เรื่อยๆแล้วก็ยังมีความแรงด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าครบเครื่องอยู่เหมือนกันนะสำหรับตัวละครอย่างซันจิตัวนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็มาดูกันที่คุณสมบัติของตัวละครกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับคุณสมบัติของตัวละครอันที่หนึ่งนะครับเมื่อพรรคพวกในทีมของตัวเองเนี่ยรวมถึงตัวเองนะครับได้รับความเสียหายเนี่ยพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะจะโดน reset เมื่อโดน เค โอ นะครับและยังย่น cooldown ของ skill สองลงอีกถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหอันนี้เรียกได้ว่าโคตรดีเลยนะครับสำหรับคุณสมบัตินี้เนาะเพราะเวลาที่เราโดนกระทืบเนี่ยหรือว่าเพื่อนของเราโดนกระทืบนะครับผมพลังป้องกันของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเราเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองออกไปแทงเลยเว้ยขอแค่แบบพวกสายหมัดหรือพวกสายวิ่งเนี่ยออกไปแบบว่าออกไปดึงธงแล้วเขาโดนกระทืบกลับมาเนี่ยเราจะเป็นคนได้รับประโยชน์เฉยเลยนะครับอันนี้ค่อนข้างเจ๋งเลยเนาะแล้วก็สูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหยิ่งเอาไป combo กับพวก skill ของเขานะครับที่คิดตามพลังป้องกันเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรแรงเลยเนาะเฮ้ยถ้าใส่เหรียญเน้นพลังป้องกันมันจะแรงขนาดไหนวะอุ้ยพี่แกทั้งถึกทั้งแรงเลยนะครับผมอารมณ์เหมือนจาบาเลยเนาะถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ยังย่น cooldown ของ skill สองลงถึง สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะอุ้ยอันนี้คือแบบว่ายิ่งศัตรูตีหลายๆฮิตเนี่ยบอกได้ว่าเรายิ่งชอบเลยนะครับแบบพวกรุจิหรือว่าแบบพวกคิดรอเนี่ย skill เราจะกลับมาเร็วมากเลยนะครับแล้วก็อันต่อมานะครับเมื่อสมบัติของทีมตัวเองเนี่ยถูกชิงนะครับย่น cooldown skill สองเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็วจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสิบวิเนาะก็คือเวลาที่ศัตรูมาชิงสมบัติเราเนี่ยหรือว่าจับธงเรานะครับ cooldown skill สองจะรีโคตรเร็วเลยนะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะแล้วเราก็จะสามารถวิ่งไปกันได้ด้วยนะครับและการต่อมานะครับตอนที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีปกติครั้งที่สามนะครับก็จะมีผลซัดปิวนะครับก็คืออธิบายง่ายๆเลยก็คือเราจะมีตีครั้งที่สามซัดปิวนะครับแล้วการต่อมานะครับหลังเกิด skill หนึ่งเนี่ยเราจะไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มแล้วก็ไม่โดนซัดปิวเลยนะครับและยังเพิ่มอ่าและยังเพิ่มพลังชีวิตขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับของอัตราส่วนความเสียหายที่รับจากศัตรูนะครับก็คือเวลาที่ศัตรูตีเราตอนที่เราตั้งเคาน์เตอร์เนี่ยเอ้ยมันมันไม่อารมณ์ไม่ใช่เคาน์เตอร์สิทุกคนมันเป็นอารมณ์ว่ากดชาร์จไว้เฉยๆนะครับมันไม่ใช่เคาน์เตอร์เนาะและยิ่งศัตรูตีเราเนี่ยเลือดเราก็จะยิ่งเด้งแรงขึ้นอีกนะครับสำหรับคุณสมบัตินี้เนาะ และการต่อมานะครับสำหรับคุณสมบัติที่หนึ่งเนาะไม่เสียการทรงตัวไม่โดนซัดปิวและทำให้สถานะผิดปกติที่ได้รับจากศัตรูเนี่ยไร้ผลไปเลยนะครับเมื่อเราอยู่ในเขตสมบัติของทีมตัวเองเนาะเรียกได้ว่าเป็นคุณสมบัติของสายโล่ที่โคตรไร้เทียมทานเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าอันนี้โคตรดีแล้วไม่ติดสถานะไม่โดนซัดปิวด้วยบอกได้ว่าเอาออกจากธงโคตรยากเลยนะครับสำหรับชันจิตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับฟื้นฟูเกตสมบัติของทีมเราเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความเสียหายที่ได้รับลดลงเนี่ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อมีพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับก็คือเราจะเติมเกจได้เกินชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเราก็ยังจะมีลดความเสียหายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแต่ว่าข้อแม้ก็คือเราจะต้องพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับมันถึงจะคุณสมบัตินี้ถึงจะติดขึ้นมาเนาะแล้วการต่อมานะครับคุณสมบัติที่สองก็คือเมื่อโจมตีสิ่งมีชีวิตที่พลังเอ้ย <coughs> ขอไปทุกคนเมื่อโจมตีสิ่งมีชีวิตที่ศัตรูสร้างขึ้นมานะครับผมความเสียหายจะเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอันนี้เอาที่ผมเข้าใจผมคิดว่าน่าจะเป็นอารมณ์แบบว่าพวกอูตะที่สร้างฟักทองนะครับผมหรือว่าแบบอาจจะเป็นพวกมิสเตอร์ทรีหรือเปล่าที่มันสร้างเทียนขึ้นมาหรือว่าแบบไอ้พวกนกน้ำแข็งที่มันตั้งกำแพง ice wall ขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่าเราเราน่าจะเจาะมันง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมพวกแรงขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะบอกเลยฟักทองอูตะน่าจะอยู่ได้แค่แป๊บเดียวนะครับผมก็น่าจะแตกไปนะครับและการต่อมานะครับสร้างความเสียหายให้กับ Getter เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายเอ้ยเอ้ยขอไปทุกคนและสามารถฟื้นฟูเกตสมบัติได้โดยไม่สนใจศัตรูด้วยนะครับผมเมื่อพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับโอ้โหบอกได้ว่า Getter มีร้องแน่นอนนะครับสมมติเขาดึงธงอยู่ดีๆแล้วเราโดดไปถีบหน้าด้วย skill สองเนี่ยบอกได้เลยว่ามีร้องแน่นอนเนาะพวกแรงขึ้นตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ก็จะมีข้อแม้ตรงที่เลือดของเราจะต้องมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปด้วยนะครับมันถึงจะแรงอ่าแบบมันถึงจะแรงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ boost ของคุณสมบัตินะครับฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปของพลังชีวิตสูงสุดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคุณสมบัติเนาะผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อเพราะหลายๆคนก็อาจจะเอาไปอ่านเองได้เนาะอันนี้ผมก็อ่านไว้เผื่อสำหรับใครที่ขี้เกียจอ่านก็สามารถฟังของช่องผมได้นะครับผมบางทีมันอาจจะทำให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นด้วยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเวลาเข้าไปตีเอ่องั้นเดี๋ยวผมขอเวลาเข้าไปเตรียมตัวในอีเวนต์กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมอ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะเล่นคู่ไปกับไอ้จินเบร่างใหม่ที่เพิ่งมาเลยนะครับก็คือเอชชาร์กนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะเป็นเลเวลแปดสิบเลยนะครับเมื่อเข้ามาอยู่ในอีเวนต์นี้เนาะไม่สามารถใส่เหรียญได้แล้วก็ไม่มีทีม sup ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าตัวละคร pure ๆบวกกันเลยเนาะเฮ้ยเอาจริงๆไหมพอตัวละคร pure ๆมันบวกกันเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างเก่งมากเลยนะครับผมเป็นตัวละครที่ยื้อธงได้โคตรดีเลยเพราะแบบเด้งเลือดได้เรื่อยๆสมมติเราเสียเปรียบใช่ไหมแล้วก็ถอยออกมาแล้วก็เด้งเลือดแบบนี้ก็ได้นะเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปบวกตลอดเวลาเนาะสำหรับชันจิร่างนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวเราก็รอตอนเริ่มเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้เสียงระฆังก็ดังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด่านแรกก็เป็นด่าน Water Seven เลยเนาะอุ้ยแต่ว่าตานี้ผมคิดว่าเราเพทางหลายตัวละครมากเลยนะครับอุ้ยต้องมีตัวหนึ่งแล้วทุกคนที่เราจะได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่างอูตะนะครับผมว่าเราน่าจะเจาะฟักทองของอูตะได้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับตัวเราก็ต้องมาลองดูในเกมอีกทีเนาะเผื่อว่าผมจะเข้าใจผิดอะไรไปตรงไหนนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็รอตอนเริ่มเกมมันก่อนเลยดีกว่านะครับผม เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย เกิดเอ่อออกจากการต่อสู้เนื่องจากการเชื่อมต่อ เอ้า โอ้ย อุตส่าห์จะได้ลองกับอูตะนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอกดลองอีกครั้งนี้อุ้ย มึงจะมาเน็ตปิงอะไร โอ้ โอ้โหอุตส่าห์กดเจอห้องที่มีอูตะนะครับแต่ว่ามันตัวเกมดันเอ่อตัวเกมดันเน็ตหลุดออกนะครับโอ้โหแล้วดูดิไอ้ เน็ตมันจะกากอะไรขนาดนั้นวะเอ้ยเล่นเกมอื่นไม่เห็นเป็นนะทำไมเป็นแค่เกมนี้เกมเดียวโอ้โห โอ้ค่อนข้างน่าเบื่อเลยนะก็อู้เมื่อกี้เมื่อกี้เสียดายอย่างเดียวเลยเมื่อกี้อุตส่าห์เจออูตะแล้วนะก็เราน่าจะได้ลองแบบว่าเขาเรียกว่าน่าจะได้ลองเทรดคุณสมบัติของเราแล้วนะก็แต่ว่าทำไมเกมถึงทำอย่างนี้วะโอเคงั้นไม่เป็นไรนะก็งั้นเดี๋ยวเราก็รอตาแรกกันใหม่ดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคทุกคนเสียงระฆังตาแรกของเราก็ดังกันกลับมาอีกแล้วนะครับก็เป็นด่านวอเตอร์เซเว่นเหมือนเดิมเลยเนาะอูตัวตานี้ไม่เห็นไหมทุกคนไม่เจออูตะแล้วนะอ้าว เอาแล้วล่ะยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดนะเราเริ่มตั้งแต่ตาแรกเลยเนาะโอเคผมว่าเราก็น่าจะชินๆกับเรื่องเน็ตไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วผมก็จะทำเป็นไม่สนใจเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตานี้ก็เจอโอ้โหเจอโรเจอร์เขียวนะเราอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะสู้เขาไหวไหมเนาะแต่ว่าตัวถ้าเรื่องด้านพลังป้องกันเนี่ยผมว่าเราน่าจะยื้อเขาได้สักนิดนึงอยู่นะครับผมเพราะตัวละครของโรเจอร์ถ้าจำไม่ผิดเขาไม่สนใจลดความเสียหายหรือว่าอะไรนะที่ผมจำไม่ผิดนะครับผมโอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราขอดึงธงกันก่อนเลยเอ้ยชาร์จธงกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม แล้วก็ตามสไตล์สายโล่ทั่วไปเลยครับผมชาร์จธงก่อนสักนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> ถ้าไม่ชาร์จธงขึ้นมาเดี๋ยวจะโดนเพื่อนร่วมทีมด่าเอานะแล้วเราก็รอคิงอัลเบอร์เข้าบินมาอะไรแบบนี้ก็น่าจะได้อยู่เหมือนกันนะเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอชาร์จธงก่อนเลยนะครับผม อ่ะเห็นไหมทุกคนบอกแล้วว่าคิงอัลเบอร์มันต้องมานะเราอ๋อแล้วจังหวะนี้ดอทมัวเอ้าดอทมัวอย่างนี้ก็โดน Rider Kick ดีไอ้น้องบอกเลยว่าโอ้โหเกือบตายนะแล้วอ้าวแต่ว่าจังหวะนี้เขาปิ่มมากเลยเขาน่าจะไปหรือเปล่าไปไม่ไปโอ้เขาไปจริงๆด้วยนะแต่ว่าถีบไม่ทันเนาะโอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่ตามเลยเดี๋ยวพี่เก็บบัญชีนี้เองอะน้องโอเคแล้วจังหวะนี้อัลเบอร์เข้าไปทงนู้นเอ้ยไปตรงนู้นเรียบร้อยแล้วนะเราโอ้ไม่เตะหน้าว่ะแต่ว่าเป็นการบินชนแทนเอาดิโอเค perfect dodge ออกมาแล้วขอเตะเตะอุ้ยแล้วมันได้ perfect dodge เหมือนกันนะเราโอ้โหแล้วแม่งเตะสวนทีเกือบเอ้ยไม่เป็นไรเลยงั้นขอ Rider Kick ไปก่อนเลยนะเราโอเคตายไปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ได้ธงกลางมาแบบชิวๆเลยนะครับงั้นเดี๋ยวก็ขอชาร์จอยู่ธงนี้ยาวๆเลยก็แล้วกันนะเนาะโอเคเวลาที่ศัตรูมาเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะได้ไฮไลท์เยอะเลยแหละโอเคงั้นเดี๋ยวจังหวะนี้เหมือนว่าจะมีคนขึ้นมาโอ้โหที่บอส map ขึ้นมานะก็จังหวะนี้เตรียม dodge ดีๆเลยก็แล้วกันนะเนาะอ้าวปาดหรือเปล่าไอ้น้องปาดไหมโอเคโอ้ยพี่แกจะหลอกเรา dodge เหรอเอ้ยไม่ dodge หรอกไอ้น้องเอ้ยปาดมาปุ๊บโอ้โหแล้วแม่งตอนปาดกูเสือก dodge ไม่ทันไม่เป็นไรเอ้างั้นเดี๋ยวขอตั้งเคาน์เตอร์เอาตีตีเลยดิอุ้ยอุ้ยเขาก็ชาร์จเราก็ชาร์จเอาดิแต่ว่าเขาน่าจะหลุดก่อนหรือเปล่าโอเคหลุดก่อนที่เออโอเคเราจะได้เด้งเลือดเยอะๆนะเราโอเคแล้วจังหวะนี้ถีบไปก้านเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เกือบตายก่อนขอโดด kick มาก่อนเลยก็แล้วกันนะเราอุ้ยผมว่าเราถอยตั้งหลักเลยทุกคนแบบนี้ไม่ไหวแน่นอนนะก็รอ skill หนึ่งยาวๆเลยเนาะโอเคจังหวะนี้ขอถอยมาพึ่งบารมีใบบุญไคโดก่อนอู้แล้วแม่งตามสุดอีกมึงจะตามมาทำไมอ่ะเอ้ยพี่แกพี่แกตามสุดขนาดนั้นขอ Rider Kick สวนอู้ยถ้าเมื่อกี้มันไม่มีอมตะระหว่างใช้ skill หนึ่งผมว่าผมน่าจะชนะอยู่นะครับแต่ว่าเขาเป็นอมตะพอดีเนาะโอเคไม่เป็นไรนะงั้นเดี๋ยวเรารอโอกาสแก้มือก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้โอกาสแก้มือของเรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะดูเหมือนว่าธงของธงกลางของเราจะโดนรุจิดึงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตรงนี้ให้บัลเอ่อให้บุลเลตเข้าเคลียร์กันไปดีกว่าเนาะแล้วจังหวะนี้ไอ้คิงจะบินมาแล้วว่ะอุ้ยอุ้ยมันมาคู่เลยว่ะทุกคนโอเคมาดิมาปุ๊บตั้งตั้งชาร์จรอเลยงั้นขอเตะก้านคอรุจิไปก่อนเลยนะทีนึงเกือบตายโอเคแล้วจังหวะนี้จะเอาหรือเปล่าจะบินหรือไม่บินอุ้ยโดนไปอีกครึ่งหลอดนะก็เอาแล้วจังหวะอุ้ยบอกแล้วเราโคตรเหนียวแล้วเวลาที่เราอยู่ในธงนะเราพวกมีลดความเสียหายด้วยเอาดิพี่แกจะเอาหรือเปล่าโอเคขอตีตีสู้กับเบนเบกแมนไหวชิวแน่นอนนักเราสายโล่ตีกันมันจะไม่ไหวได้ไงเนาะอ่ะแล้วพี่แกจะมาตีสู้กูทำไมเนี่ยโอเคงั้นขอตีโอเคบูตติดจังหวะนี้ผมว่าน่าจะได้คิวแน่นอนนะเนาะโอเคจังหวะอุ้ยอย่ามาให้น้องขอคิวนะโอเคได้คิวมาเรียบร้อยแล้วนะนึกนึกว่าไคโดจะเอาของเราไปเรียบร้อยแล้วเนาะอุ้ยแล้วจังหวะนี้ดีนะครับผมมีลูฟี่ลากเอกเฮนนะครับผมเขาน่าจะช่วยพลิกเกมให้เราได้เยอะเลยเอาแล้วจังหวะนี้ขอโทษเพื่อนเอาดึงอ้าวล็อก <laughs> ดีนะทุกคนถ้าเมื่อกี้เขาดึงทันเนี่ยผมบอกว่าผมโดนด่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นดอทออกเมื่อกี้พอดีเนาะโอเคสำหรับตานี้เอ่อคนที่ได้ เอ็ม วี พี ก็เป็นไคโดไปนะครับก็ไม่แปลกใจแล้วตัวไม่อย่างเก่งเลยนะครับตัวเราก็ได้ที่สองรองลงมาเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปรอดูที่ตาที่สองตาต่อไปกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคเสียงระฆังก็ดังมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด่านที่สองก็เป็นด่าน Killer Park เลยนะครับโอ้โหแล้วตานี้เจอสีเขียวเยอะอีกแล้วเนาะโอ้ยนี่มันยุคสมัยของพี่แชงเออถ้าไม่เห็นพี่แชงบ่อยจังเลยนะก็สำหรับช่วงนี้เนาะแล้วบอกเลยว่าเราน่าจะโดนปาดหายแน่เลยนะถ้าพี่แชงบุกมานะครับโอเคไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วนะครับขอแค่เน็ตไม่ ping ก็พอนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอตอนเริ่มเกมมันก่อนเลยดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคเกมก็เริ่มกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอ่าธงแรกผมคิดว่าให้อ่าเอสเน็กชาร์จไปน่าจะดีกว่านะครับแล้วเรามาขึ้นมาชาร์จธงข้างบนดีกว่าเนาะเพราะเวลาที่เราไปเติมไฟเนี่ยเราจะเติมไฟค่อนข้างช้านะครับแต่ว่าน้องเอสเน็กเนี่ยเติมเร็วให้เขาชาร์จธงล่างไปดีกว่าเนาะโอเคแล้วจังวันนี้อุ้ยไอ้กาลูกาล่ามึงบุกมาอย่างนี้เลยขออู้นี่ขนาดยังมีพลังป้องกันไม่เยอะนะเราโดดคลิกโดดคลิกไปครึ่งหลอดเลยเนาะเอาแล้วจังหวะนี้จะทิ่มมาแล้วโอเคดอทออกมาก่อนดีกว่านะครับ ถ้าเผื่อเขาคลิกเออถ้าเผื่อเขาแทงเข้ามาเนี่ยเราอาจจะหายได้เนาะเอาแล้วจังหวะนี้มันเอาธงพี่เลยโอเคมันไม่เป็นไรนะงั้นเดี๋ยวขอรีบมากันธงปุ๊บแล้วไม่ไม่ออกด้วยงั้นขอไล่ด้วยคลิกไปนักแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ความรู้สึกช้าเออโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอถอยเลยดีกว่านะครับพวกน้องเอสเน็กเนี่ยน่าจะกันธงได้ไหวชิวอยู่แล้วนะครับโอเคอุ้ยอย่าบอกนะเอ้ยอย่าบอกกาลูกาล่าแพ้ซินโยพิงนะเราพี่แกอุ้ยจังหวะนี้ขอฮิวแล้วขอเตะก้านคอไปก่อนเลยดีกว่านะแล้วอุ้ยเกือบตายอุ้ยตัวอันนี้พี่ใหญ่ไม่อยากยุ่งเท่าไหร่นะขอล็อกกาลูกาล่าไว้ดีกว่าเนาะอุ้ยแล้วแม่งมันดันอ่าหมุนควงลูกก็เอออุ้ย พูดไม่ถูกเลยเหี้ยโอเคแล้วจังหวะนี้ผมคิดว่าเราล็อกกาลูกาล่าไว้แล้วเตรียมหนีจากกาลูกาล่าดีกว่านะอู้ แม่งโลโดนโรเจอร์ไล่ปาดยับเลยนะเราไม่มีโอกาสให้หนีเลยเนาะโอ้ยเมื่อกี้ก็ค่อนข้างพูดรัวพูดอ่าเขาเรียกว่าพูดไม่พูดติดขัดด้วยนะเราขออภัยทุกคนด้วยเนาะแล้วจังหวะนี้เอาไอ้เจ้าเอสแบร์เอ้ยเอชาร์กเอามาก่อนเลยดีกว่านะเราขอไปเนียนธงสักหน่อยดิแล้วมีใครอยู่ตรงนั้นโอเคเป็นอัลเบอร์อยู่นะเราไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวขอเราขอลุกขึ้นมาแล้วขอชาร์จเอ้ยดึงธงเลยก็แล้วกันนะเราอมตะสามฮิตของพี่มีประโยชน์ตอนนี้แหละโอเคปุ๊บแล้วได้มาเรียบร้อยโอเคขอ dodge อู้ไม่ได้ perfect dodge ด้วยน่าจะตายแน่นอนนะครับอุ้ยแล้วจังหวะนี้กาลูกาลาตีสั่นโอเคถูกสวยทุกคนอุ้ยแล้วไอ้นี่จะตบหน้ากันทำไมอ่ะโอ้โห skill สองเราหายเลยนะครับเมื่อกี้อุตส่าห์มี skill สองมาแล้วเนาะอุ้ยแต่ว่าจังหวะนี้เลือดเด้งปุ๊บถอยมาดีกว่านะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะตายเอาเนาะโอเคงั้นขอมุดดินเด้งเลือดมาก่อนเลยเว้ยไหนบอกรีวิวซันจิว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอลงไปที่ธงหน้าบ้านศัตรูเลยก็แล้วกันนะครับผมเลยแล้วใครเกิดมาไม่สนด้วยนะครับโอเคขอมาดึงธงเลยก็แล้วกันเนาะเฮ้ยผมว่าแชงน่าจะกันเรายากอยู่เหมือนกันนะครับโอ้ยพี่แกยอมจ่าย skill เลยเหรอไม่รู้หรือไงว่าว่าเราเป็นอมตะสามฮิตนะครับแต่ว่าจังหวะนี้น่าจะตายแล้วเนาะโอเคไม่เป็นไรนะครับจังหวะนี้ดีแล้วนะครับเราจะได้เอาเอ่อซันจิลงมากันธงอะเนาะ มาซันจิเอาลงมาเลยก็แล้วกันนะครับมาปุ๊บขึ้นไปตรงข้างบนเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าดูเหมือนว่าเขาจะ fight กันที่หน้าบ้านเลยแหละอ้าวจะมาหรือเปล่าอ๋อนึกว่าจะมาธงข้างล่างเรานะครับอุ้ยใครขึ้นไปอ่ะเฮ้ยทำไมพี่แกปล่อยมันหลุดมาอย่างนี้อ่ะโอเคแล้วเป็นซันจิขอ Rider Kick ไปก่อนเลยก็แล้วกันโอ้โหเอาอุ้ยอุ้ยมันก็ Rider Kick เราเหมือนกันอ้าวแล้วเอาดิจังหวะนี้บอกเลยว่าพี่ไม่หลุดออกจากธงแน่เนาะโอเคงั้นขอเด้งเลือดเตะอู้ตัวรุจิได้ kill ไปนะครับโอเคไปกันธงช่วยไคโดตรงนู้นดีกว่าผมว่าโอ้โหไม่ต้องช่วยหรอกว่าพี่แกค่อนข้างเก่งเลยแหละไม่น่าจะมีอะไรให้ช่วยนะเล่าโอเคแล้วก็ชาร์จธงชิวๆตรงนี้ไปก่อนเลยก็ได้นะเราเหลือแค่สิบสามวิเองอะเนาะ โอเคแล้วเหมือนว่าจะ fight กันข้างล่างเราไม่น่าจะมีส่วนร่วมอะไรนะเรารู้สึกว่าเราชักจะทำอะไรไม่ได้เลยนะเราสำหรับตานี้เนาะโอเคเตะไปแล้วก็จบเกมไปเรียบร้อยแล้วนะเราเฮ้ยสำหรับตานี้มันมีช็อตที่ผมพูดติดๆขัดๆมากเลยขออภัยทุกคนด้วยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูที่ตาที่สามกันต่อเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคเสียงระฆังตาที่สามของเราก็ดังมาเรียบร้อยเอ้า ยังไม่มีโอกาสดูตัวละครด้วยซ้ำอ่ะพี่เกมมาแล้วนะเราโอเคไม่เป็นไรนะเราผมก็ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเรารอตอนเริ่มเกมมันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคเกมที่สามของเราก็เริ่มกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตาม step เดิมเลยนะครับสำหรับตานี้เราไม่มีสายโล่เนาะเราก็ชาร์จธงแรกไปก่อนเลยก็ได้นะครับผมอ้าวแล้วเหมือนว่าเพื่อนอ๋อนึกว่าเพื่อนจะไปแล้วเนาะโอเคแล้วก็ขอชาร์จธงตรงนี้ชิวๆไปก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้เหมือนว่าธงกลางของเพื่อนเราจะชิงมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเราไปกันธงกลางเลยจะดีกว่าเนาะเพราะถ้าเสียเวลาชาร์จตรงตรงนี้เดี๋ยวมันจะไม่ได้ไฮไลท์เอานะครับโอเค แล้วจังอุ้ยพี่แกติดสันด้วยกันขอ Rider Kick อุ้ยเราท่าประสานได้เก่งขนาดนี้เชียวนะครับโอเค แล้วจังหวะนี้ทีมเราค่อนข้างนำเลยแหละอุ้ยแต่ว่าไม่รู้ว่านำได้ยังไงเนาะแล้วก็ขอชาร์จธงกลางมันเต็มก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาบวกดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนธงกลางมันก็ได้ค่อนข้างเยอะแล้วกันขอมานัว fight กับตรงนี้กับพี่หนวดขาวสักหน่อยดีกว่านะครับโอเคได้มาอีกหนึ่ง kill นะเป็นร้านพี่แกมาพี่แกอาจจะมีน้ำหูนิดนึงอะเนาะอุ้ยแล้วจังหวะนี้อูตะครึ่งหลอดงั้นขอโดดถีบไปก่อนอู้แต่ว่าดันมาติด stun นะเราโอเคอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะนี้ขอถอยมาแล้วขออู้ว่าจะตั้งเคาน์เตอร์เอ้ยว่าจะตั้งชาร์จสักหน่อยนะครับเอาแล้วจังหวะนี้อูตะเอาพี่แกเอานึกว่าเรามีหลอนคนเดียวใน map แล้วนะอ๋อแล้วจังหวะนี้อูตะเอ้าเอาเวลาเราติดสถานะอ๋อมันไม่ใช่ธงเรานะก็โอ้ลืมไปเลยนะถ้าไม่ใช่ธงเราเนี่ยเราจะสามารถติดสถานะได้นะเราโอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์มั่นใจมากเลยว่าจะฆ่าเขาได้นะก็โอเคงั้นขอเตะก้านคอสวนไปเรียบร้อยแล้วนะเราเอาแล้วจังหวะนี้ไม่มีใครกันธงตรงนี้เลยเอองั้นเดี๋ยวเราก็ขอดึงเลยก็แล้วกันนะก็เหมือนว่าซันจิเขากำลังจะบวกกับอูตะอยู่เนาะโอเคอูตะเปลี่ยนเป้าหมายมาหาอุ้ยเอาลงมาถึงนี่เลยเออพี่แกทะลุได้อูแล้วโดนแหวนตัดหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเอาดิพี่แกลุกขึ้นมาปึ๊บอุ้ยผมว่าเราเอ่อมาตั้งหลักสักหน่อยนะไม่มันไม่ใช่ถิ่นของเราผมไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะก็เฮ้ยแล้วจังหวะนี้ธงกลางโดนโอเคพี่ใครโดนเอ่อไหวพริบทันเรียบร้อยกันขอโดดถีบอุ้ย ดันไปโดดถีบสวนจังหวะที่เขาตีครั้งที่สามโอเคไม่เป็นไรตั้งเอาดิมึงเคาน์เตอร์กูก็ชาร์จเอาดิเอายังจังหวะนี้ขอเตะก้านคอโอ้โหครึ่งหลอดเลยนะเราโอเคแล้วจังหวะอู้ไอ้นี่ก็อาจังเลยเนี่ยเฮ้ยเป็นสีแดงนะคิดจะสู้สีน้ำเงินอย่างพี่โอเคงั้นขอเตะเตะโอเคแล้วจังหวะนี้อู้อู้ว่าจะรอ skill สองสักหน่อยทุกคนเอาดิเอา skill สองพี่มาเมื่อไหร่ตายนะโอ้โหแต่ว่าดันตายก่อนโอ้โหว่าจะโหลดเลยด้วย kick สักหน่อยเอาในจังหวะนี้อูตะขอถีบก้านคอสักทีเดี๋ยวว่าโอ้โห แล้วโดนอ่าเขาเชื่อเราชื่อเอสฮอกปาดมานะครับผมว่าเราไปกันธงกลางดีกว่านี่ชักจะไม่ใช่ถิ่นเราแล้วนะเราเฮ้ยเมื่อกี้ค่อนข้างมั่วไปหน่อยแล้วไปแม่งไปบุกจนธงศัตรูเลยนะเราเอาจังหวะนี้ขอมากันธงช่วยไคโดตรงนี้ดีกว่าอุ้ยอุ้ยดูดิแล้วโดนตีแทบจะไม่เข้าเลยนะเราพวกพลังป้องกันของเราค่อนข้างหนาเลยเนาะเอาจังหวะนี้ขอเต้งฮิวสักหน่อยนะอู้ฮิวขึ้นมาเกือบครึ่งหลอดนะครับเมื่อกี้เราบวกกับบูทบอยโคตรแรงอู้แล้วเตะจังหวะนี้เฮ้ยมีแค่จะนัวไปไหนวะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยมาก่อนแล้วขอล็อกอูตะจะ dodge หรือเปล่าโอเคไม่ dodge นั้นขอถีบกันอุ้ยหายสองแล้วเฮ้ยเมื่อกี้นึกว่าหายสามนะเมื่อกี้เฮ้ยพูดผิดเลยนะเราโอเคแล้วจังหวะนี้เอามาขอเตะก้านคอปิดคิวสักหน่อยนะเราเอ้ยเมื่อกี้ค่อนข้างมันค่อนข้างนัวเลยแหละนะเราโอเคสัปดาห์นี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเรา เอ็ม วี พี น่าจะเป็น <laughs> ก็คงไม่แปลกทุกคนสายโล number one สำหรับ patch นี้ก็น่าจะเป็นพี่แกใครพี่พี่ไคโดไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครอย่างซันจิตัว legend ที่โคตรโหดสุดในบรรดาของซันจิที่เคยออกมาทุกตัวแล้วเนาะก็ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับที่บอกว่ามันโหดที่สุดในรุ่นซันจิเนาะเพราะว่าแบบจะว่าไงไอ้ร่างรีไอ้ร่างบุกโอริกาชิมะเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่เก่งทุกคนแต่ว่ามัน มันสู้หลาย ๆ ตัวละครไม่ได้เว้ย ตัวตัวเนี่ยค่อนข้างตึงมือกับหลาย ๆ ตัวละครเลยนะครับเพราะว่าแบบมันเป็นสายโล่ที่ดีเลยแหละ ไม่ใช่สายโล่ที่แบบธรรมดาเลยนะครับมีทั้งซัดปิว มีทั้งเด้งเลือด แล้วก็แบบมี damage ด้วยบอกได้ว่าเป็นสายโล่ที่ดีมากเลยนะครับสำหรับซันจิตัวนี้ถ้าใครอยากสุ่มก็สามารถสุ่มได้ทุกคนถือว่าค่อนข้างเล่นมันอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวการรีวิวในวันนี้เนาะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมได้เติบโตต่อไปด้วยนะครับและวันนี้เป็นการกลับมาในรอบในรอบแบบครึ่งเดือนอ่ะอาจจะมีการพูดติดขัดหรือว่าอาจจะลิ้นรัวเกินไปหน่อยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย